ช่วงนี้ครูบา รู้สึกน้อยลง ความคล่องตัวรู้สึกว่าคล่องตัวขึ้นเรื่อยๆเพราะมันน้อย ถ้าหลวงพ่ออยู่องค์เดียวยิ่งคล่องกว่านี้นะ บิณฑบาตมาชั้นแล้วเปิดแหนบเลยวัน หลายคนถ้าหลายทะเลยิ่งอืด มันหลายคนเลย องค์นั้นช้าบ้างองค์นี้ช้าบ้าง ถ้าหลายองค์มันก็ต้อง ทำอะไรมันต้องเผื่อเผื่อเวลาเอาไว้ ถ้าน้อยองค์รู้สึกมันก็คล่องแคล่วขึ้น ธรรมดามันมีบางครั้งมันก็มีมากมีน้อย น้อยมันก็มีมากมันก็มี แต่มากก็ต้องไขลานอีกแบบหนึ่ง ถ้ามันน้อยก็ไม่จำเป็นจะต้องไขลานแบบที่มันเหมือนมาก ถ้าไม่มากปล่อยตาม ให้มันไหลไปเรื่อยๆมันก็ช้า มันก็ต้องไขลาน เร่งรีบเหมือนกันนะการอยู่หลายองค์เป็นไงแต่ตามไม่จริงดีไหมก็ดีหลายองค์ก็ดีน้อยองค์ก็ดี ถ้าดีนะ พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาในโลกอุบัติขึ้นมาในโลกองค์เดียวท่านนะ ท่านยังสอนทั้งสามโลกธาตุ กามโลกรูปโลกอรูปโลก เกิดมาองค์เดียว แต่พวกเราเกิดมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนคน ก็ยังสู้พระพุทธเจ้าองค์เดียวไม่ได้นะ ถ้าเกิดหลายคนมันก็ดีพระอรหันต์เนี่ยมีตั้งเยอะแยะ พระปัจเจกพุทธเจ้ามีเยอะแยะ ที่อยู่เป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นคณะสี่ห้าร้อยเป็นพัน ก็ดีนะ ถ้าคนดีนะถ้าคนไม่ดีนะก็ มากเท่าไหร่ก็ยิ่งไม่ดี ถ้าคนไม่ดีถ้าคนดีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี แต่คนเดียวดี แต่มีคุณภาพก็ดี เพราะนั้นสรุปแล้วก็คือ ให้เป็นคนดี ให้เป็นคนมีคุณภาพ ให้เป็นคนมีคุณธรรม ในจิตในใจ ถ้าหากว่าไม่มีคุณธรรมในจิตในใจแล้ว มากก็ไม่ดี น้อยก็ไม่ดี บางคนว่าชีวิต ยืนยาวดี แต่ตามไม่จริงในหลักของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่า ผู้ทำความดี แม้เป็นอยู่ วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ก็ดีกว่าผู้ที่ทำความชั่ว เป็นอยู่ตั้งร้อยปีนะ อันนี้คือ สรุปแล้วก็คือสั้น ชูประเด็นหรือยกประเด็นหลักคือคุณงามความดี ถ้าว่าคนทำความชั่ว เกิดขึ้นมาร้อยปียิ่งทำความชั่วมาก ยิ่งได้ทำความชั่วมากตั้งร้อยปี ความชั่วจะพอกพูนขนาดไหนเหมือนกันเถอะ แต่ถ้าหากว่าคน มีอายุถึงร้อยปีมีแต่สร้างคุณงามความดี คุณงามความดีจะพอกพูนขนาดไหน แต่สรุปลงมาใกล้ๆก็ว่า คนที่ ทำคุณงามความดี วันหนึ่งกับคืนหนึ่งหรือราตรีหนึ่ง ยังมีคุณค่าที่คนมีอายุเป็น ร้อยราตรี คือร้อยวันร้อยคืน นะ อันนี้ก็คือสรุปแล้วก็คือ ชูประเด็น ถ้าจะมาเน้นหนัก ลงอีกจุดก็คือว่า ชีวิตของคนเราเนี่ย ถึงจะยืดยาวยังไง ถ้าไม่รู้จัก การใช้ ชีวิตให้มีคุณค่า คุณค่านั้นก็ชีวิตนั้นก็ไร้ประโยชน์ แต่ถ้าว่ารู้จักคุณค่าของชีวิต แต่ละวันเราควรทำอะไรบ้างให้เกิดประโยชน์เป็นการสร้างสรรค์อะไรบ้าง เป็นการปรับปรุงกายวาจาใจอย่างไรบ้าง อันนี้มีประโยชน์มีคุณค่า แต่ถ้าว่าเราปล่อยจิตปล่อยใจ ไหลไปในทางชั่ว ไม่รู้จัก การใช้ชีวิตให้มีคุณค่าแต่ละวันกินเหล้าเมายา ถ้าเป็นพระก็ปล่อยจิตปล่อยใจ จนไม่ได้ลึกถึงคุณงามความดี ไหลไปในทางชั่ว อันนี้แปลว่าใช้ชีวิต ไม่รู้จักคุณค่าในการใช้ชีวิต ชีวิตที่เปล่าประโยชน์ ชีวิตหาประโยชน์ไม่ได้ ไม่ชีวิตยืนยาวกว่าหาประโยชน์ไม่ได้ อันนี้ก็ เป็นแนวความคิดข้อคิดของพวกเราเหมือนกัน ให้พวกเรา ทบทวนดู ตัวของเราเองไม่ต้องมองคนอื่น มองคนอื่นมันเกิดเรื่อง ถ้ามองตนเองนั่นน่ะ ถึงมันจะเกิดเรื่องก็เกิดเรื่องกับตัวเอง การเคลื่อนไหวตัวเอง ปรับปรุงแก้ไขตัวเอง ใช้ชีวิตตัวเองให้มีคุณค่าทำตนเองให้มีคุณค่า ทำตนเองให้มีราคา ทำตนเองให้มีคุณภาพ ทำตนเองให้มีศักดิ์ศรี ทำตนเองให้ <laughs> หมดจดจากกิเลส ถ้าเรามองดูตัวเอง มองเข้ามองเข้ามองกายมองวาจามองใจ มองการเคลื่อนไหวของใจใจคิดออกไปนอกลู่นอกทางแปลว่าเปล่าประโยชน์ สติอยู่กับตัวเองพยายามกลั่นกรองพยายามชำระใจในใจ ชำระความโง่ออกจากใจ พิจารณาใคร่ครวญความฉลาดเข้าสู่ใจความโง่ หลุดออกไปจากใจ นั่นแหละ จุดนั้นเกิดประโยชน์มหาศาล สำหรับพวกเรา ชีวิตของพวกเราก็อย่างที่ พวกเราเห็นนั่นนะ พอสี่ห้าปีไม่เห็นกัน ดูดูแล้วผิดปกติแล้ว ตัวเองไม่รู้นะ ตัวเองไม่รู้ใจมันยังหนุ่มอยู่ ใจนั้นไม่เคยแก่ ใจนั้นยังปิ้งอยู่งั้นเถอะ อ่ายังอยาก ได้นู้นอยากได้นี่อยากร่ำอยากรวยอยากสวยอยากงามอยากไปหมด ความอยากคือตัณหานั่นความทะยานอยาก แต่ดูร่างกายแล้วมันไม่เป็นอย่างที่ความอยาก ผมไม่เคยงอกก็งอกไปต่อปีนี้งอกขนาดหนึ่งปีหน้างอกขนาดอีก ต่อไปต่อไปก็ขาวทั้งหัวเลยบ้านี้ เพอเพอยังเอาสีมาย้อมอีก แต่ตามไม่จริงบอกความแก่แล้วนะ บอกความแก่แล้ว แก่ไปเรื่อยๆแล้ว แต่ตัวเองไม่ยอมแก่ ถึงจะไม่ยอมก็เถอะมันก็แก่ไปเรื่อยๆ ถึงจะยอมไม่ยอมก็เถอะถึงคราวตายมันก็ต้องตาย นี่แหละร่างกายสังขารมันเป็นอย่างนั้น ใจจะยอมหรือไม่ยอมก็ตาม มันก็ไหลไหลไปเรื่อยๆถึงจะล้างขนาดไหนมันก็ไหลไปเรื่อยๆ จะเอามดเอาหมอมาขี้โม้ขี้คุยขนาดไหนก็เถอะ ว่าต้องชะลอความแก่อย่างง้นอย่างนี้ ผลที่สุดมันก็แก่ไปเรื่อยๆอย่าง ไม่เห็นใครอยู่ค้ำฟ้าได้สักคน ผลที่สุดก็ตายโดยทุกคน แต่ว่าตายแล้วใคร มีดีกรีกว่ากันท่านนะ ใครฝาก คุณงามความดีไว้ในโลกมากกว่ากัน แต่บางคนฝากความชั่วไว้ในโลกมาก อย่างพระเทวทัต ฝากความชั่วไว้ในโลกถึง สองพันห้าร้อย กว่าปี การพูดถึงพระเทวทัตขึ้นมาโอ้สารเลวจริงๆทั้งที่พระพุทธเจ้าเป็นผู้บวชให้ ทั้งที่พระพุทธเจ้าเป็นผู้แนะนำสั่งสอน ให้รู้จักคุณงามความดีแต่เทวทัตเนี่ยกลับไปทางอีกแบบหนึ่ง นั่นนะ แต่ทีนี้เทวทัตเขาก็มีหมูเหมือนกันนะ อาจจะเห็นใจเทวทัตเหมือนกันเถอะ ถึงเทวทัตจะชั่วก็จริงอยู่แต่ไม่น่าประนามถึงขนาดนี้จะว่าสิ <laughs> พวกหมู่เทวทัตเขาก็จะเข้าข้างอย่างนั้นไปอีกว่างั้นเถอะ ถึงเทวทัตจะลด เร็วก็จริงอยู่แต่ว่าพระพุทธเจ้าก็ไม่น่าจะประนามถึงขนาดนี้ <laughs> แต่พระพุทธเจ้าท่านพูดตามความเป็นจริง ชั่วท่านก็ว่าชั่วดีกันท่านก็ว่าดี ท่านไม่ได้ประนามใคร เหมือนกับขี้เลยจะบอกเออขี้มัน ถึงยังไงมันก็มีดีอยู่เด็กใช้ดีอยู่จะไปใส่ปุ๋ยต้นไม้แต่จะเอามา ให้เกิดประโยชน์สำหรับคน <laughs> มาเป็นใส่สำหรับกับข้าวมันไม่ได้แล้วงั้น มันก็ชั่วอีกแบบหนึ่ง มันก็ใช้ไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้เลยพระพุทธเจ้าท่านมองแล้ว สิ่งที่มันไม่ดีท่านก็ว่าไม่ดี ท่านตรงไปตรงมา ท่านมีเหตุมีผลของท่านสิ่งไหนที่ชั่วก็ว่าชั่วว่าไง ถ้าตัวเองไม่ปรับปรุงแก้ไขตัวเองก็ไม่รู้จะว่ายังไงเพราะมันชั่ว อันนี้ก็คือพระพุทธเจ้าที่ท่านสอนพระสาวก เพราะนั้น บางกลุ่มบางหมู่บางคณะก็อย่างที่ว่านั่นนะ ใครที่ไปเป็นหมู่ของเทวทัตก็เออเอาไป นรกก็ไม่เต็มง่ายอย่างที่หลวงปู่จามว่า สวรรค์ก็ไม่เต็มง่ายนรกก็ไม่เต็มง่าย นรกก็ ตั้งคอยท่าอยู่ถ้าใครทำชั่วมา ไม่เต็มเหมือนกันสวรรค์ก็เหมือนกัน เพราะนั้นไม่ต้องวิตกกังวล ถ้าอยากจะทำชั่วก็ทำไป นรกไม่เต็มหลวงปู่จามว่านะ มีแต่เต็มคุกเมืองไทยนะ คุกเมืองไทยเนี่ยเต็ม ลาดยาวบางขวางมาเต็มเหมือนกันแต่คุกเมืองไทยจนล้นคุกเหมือนกัน แต่นรกเนี่ยคงจะหลุมใหญ่น่าดูว่ะ ขนาดใครทำความชั่วเท่าไหร่นรกเปิดอ้ารับอยู่ตลอด สวรรค์ก็เช่นเดียวกัน เพราะนั้นเราจะไปทางไหนนะวะ อิสระเสรีในการไป นรกเขาก็เปิดรับอยู่เหมือนกัน นะสวรรค์เขาก็เปิดรับ เพราะนั้นอย่าไปนะไปนรกไปแล้วมัน กว่าจะกลับมาได้เนี่ย ยังเหลือแต่กระดูกนะ อย่างที่พระเทวทัตวันนี้ ตาม โบราณอาจารย์ในพระไตรปิฎกท่านพูดเอาไว้ตกอเวจีมหานรก ตัวบักใหญ่ ทางบนก็เป็น แผ่นเหล็กข้างล่างก็เป็นแผ่นเหล็กข้างก็เป็นแผ่นเหล็กสี่เหลี่ยมเป็นแผ่นเหล็ก แล้วเหล็ก เท่าลำตาลเลยแสดงว่าเทวทัตต้องใหญ่มากนะต้องไปตกนรกนะ เหล็กเท่าลำตาลเสียบทั้งหน้าอกไปทะลุหลัง เสียบทั้งหัวลงไปทะลุ ก้น เสียบสีข้าง ไปทะลุข้างฝาตึงอยู่ในกลางอเวจี แล้วหมุนทุกตัวหมุนมาหมุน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  จากนั้นก็ไฟ ดำกริบเข้าไปไฟไหม้ พอไหม้จุนวิจุนก็เกิดขึ้นมาใหม่อีกหมุนอยู่นั่น อันนี้คือที่ท่านพูดในพระไตรปิฎกนะ ถ้าว่าใครอยากจะรู้ก็นั่งภาวนาไปหลับตาไปดูก็ได้นะแต่จะไปหาดูแต่ดูหัวใจเราดีกว่าอย่าไปหาดูกรรมคนอื่น กรรมชั่วนะอย่าทำเสียเลยดีกว่านะกรรมชั่วมันเดือดร้อนอย่างนั้นนะ มองดูใจของตัวเองนะนะดีที่สุด อันไหนทำลงไปมันเดือดร้อนนั่นแหละเป็นนรก ถ้าทำเข้าไปแล้วระลึกถึงเวลาไหน ระลึกถึงคุณงามความดีเวลาไหนใจสบาย ว่าเราได้ภาวนาไหว้พระสวดมนต์รักษาศีลให้ทาน นั่นแหละใจสบายนั่นแหละเป็นสวรรค์นั่นนะสิ่งไหนที่ทำกรรมชั่วแล้วมันนรก แต่บางคนว่า ข้าได้ทำอย่างนั้นอย่างนั้นใจของข้าสบายข้าได้ด่าเขาแล้วใจสบาย อย่าไปคิด อีกสักวันหนึ่งเขามาด่าตอบขึ้นมากันหน้างิ้วคิ้วขมวดเหมือนกันนะกรรมตัวนั้นเวรตัวนั้นมันไม่ไปไหนนะมันมาหาตัวเองนั่นนะ เวลาตัวทำก็สะใจนะเวลาเขากลับคืนมาทีนี้ ความสะใจมันหายไปหมดละ เพราะนั้นกรรมชั่วทำไปแล้วมีแต่เดือดร้อน ทำกรรมดีสร้างบุญสร้างกุศลมีแต่เย็นอกเย็นใจนะ อันนี้ก็เป็นข้อคิด ประจำวัน ใช้ชีวิตให้มีคุณค่า ใช้ชีวิตให้รู้จักชีวิตของตัวเอง ให้ใช้ชีวิตตัวเองให้เกิดประโยชน์ให้มีคุณค่า อย่าใช้ชีวิตตัวเองให้ไร้ประโยชน์ รับพรอนุโมทนาให้พร